คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะในแนวทางรวมหวยหุ้นทุกหุ้นเลยนะคะเพื่อนๆมีเลขอะไรกันบ้างนะคะก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเราไปดูกันเลยนะคะจะมีเลขหนึ่งค่ะ เลขเจ็ดนะคะเลขศูนย์เลขสองเลขหกแล้วก็เลขห้านะคะเพื่อนๆเด่นค่ะ เลขเจ็ด กับเลขศูนย์นะคะ จะมีเจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสี่ค่ะ แล้วก็เจ็ดหกนะคะเพื่อนๆเลขศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์แปดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขห้านะคะ กันเลขห้าค่ะ มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสามนะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆต้อมชอบเลขหนึ่งสองค่ะ หนึ่งแปดนะคะ สี่เก้าค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ แปดสามนะคะเพื่อนๆเลขเยอะหน่อยนะคะแต่ว่ารวมทุกหวยหุ้นเลยนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะก็วิ่งเลขเจ็ดรูดเลขศูนย์นะคะเพื่อนๆที่สำคัญอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะโชคดีถูกหวยกันทุกๆคนนะคะถูกทั้งหวยมาเล หวยลาวหวยหุ้นแล้วก็ลาวสตาร์ด้วยนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย